ส่วน พระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ที่ประวัติ แกจบ ในร้อยจปรมาเป็นอดีตนายทหารแล้วมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ฟัง ไม่ เคยไปฟังครับแต่ผมมองว่า ไอ้พุทธวจนะอะไรเนี่ยนะครับ ผมมองว่า ท่านจะทำตัวเก่งกว่าพระพุทธเจ้าไปอย่างนั้นนะฮะผมก็เลยไม่ได้ฟังนะครับ ก็ปรากฏว่า ทนายอนันตชัย ไปแจ้งความ นะครับ ทีมพนักงานสอบสวน ก็ รวบรวมพยานหลักฐานเช็คเส้นทางการเงิน นะครับเช็คเส้นทางการเงิน โอ้ย เวรกรรม นะครับเวรกรรม ใช้คำว่าเวรกรรมครับ โดยหลักจรรยาบรรณของพนักงานสอบสวนเนี่ยมันต้องเก็บเป็นความลับก่อนนะครับ เราเสียพระไปอีกองค์แล้วนะครับจะต้องเสียพระไปอีกองค์แล้วนะครับ ใกล้สีกาไม่ได้ครับ ใกล้สีกาไม่ได้ นะครับ ใกล้สีกาไม่ได้นะครับ ก็แถลงไป ปฏิเสธไปนะครับก็เหมือนเจ้าวาดเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ นี่วัดหนึ่งนะครับ นี่วัดหนึ่งนะฮะมา ผู้หญิงก็เวรกรรมนะผมว่าพวกคุณนี่เวรกรรมนะ ครับผู้หญิงที่ไปยุ่งเกี่ยวกับพระนะครับ ครั้งแรกผมก็คิดว่าเป็นฤทธิ์อีสีกากอฟหรือเปล่า ไม่ใช่ คนนี้ มีอาชีพถึงเป็น คนใส่ชุดขาว นะครับ ใครที่มีอาชีพใส่ชุดขาวที่ไม่ใช่แม่ชีมั้งล่ะ นะฮะ แย่เลย นะฮะ นะครับ แย่เลยนะครับ ภาพมันก็ไปฟ้อง ไปด้วยกันที่ต่างประเทศนะครับ ไปด้วยกันที่ต่างประเทศอันนั้นมันยังไม่ติดคุกแล้วครับ มันไม่เห็นภาพตอนกำลังเอากัน ไม่เป็นปาราชิกแล้วครับ แต่จะติดคุกตรง โอนเงินวัด โอนเงินวัด ออกไปให้ผู้อื่น คุณเป็นเจ้า อาวาสวัดนะเจ้าอาวาสเนี่ย ถือเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ วัดเป็นนิติบุคคล โอนเงินวัดออกไปเนี่ยแค่100 บาทเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่กิจ ของวัด เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย นะฮะ ผมพูดอย่างนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวท่านก็ฟังข่าวมานะฮะ เดี๋ยวพอ รวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมก็จะขอมัดออกหมายจับนะครับ ขอมัดออกหมายจับ ก็น่าจะไปเป็นทีมฟุตบอลของ หลวงตาแย้มอีกนะครับ และยังไม่หมดนะครับ มีวัดใหญ่ใกล้ๆกรุงเทพอีกโอ้ยตายแล้วกู นะครับ พระที่ทำตัวเหนือคำสอนของพระพุทธเจ้าและบอกพระพุทธเจ้า สอนไว้ผิดเนี่ยผมก็ไม่ศรัทธาแล้วครับ ผมเชื่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่จริงเนี่ย คงไม่ยืนยาวมา 2,500 กว่าปีแล้วครับ ไอ้นี่บวชกี่ปีเอง บวชกี่ปีเองไปเสือกรู้มากกว่าพระพุทธเจ้านะครับ พิเรนนะฮะพิเรน นะครับ ผมก็ยังนั่นเราก็จะได้ไม่ไปกราบไหว้นะครับ พระดังๆนี่ล่วงหมดนะครับ พระดังๆล่วงหมด มีที่ดังแล้วไม่ล่วงยืนยงอยู่ มาตั้งแต่ผมยันหนุ่มยันแก่ท่านก็ จนกระทั่งท่านหนุ่มแก่คือพระพยอมเนี่ยแหละครับพระพยอมเนี่ยนะครับ นะฮะไม่มี มลทินมัวหมองอะไรนะครับ บริหารจัดการวัดอะไรนะฮะพระพยอมนะครับ